กรมสอบสวนคดีพิเศษพบทุจริตกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับโดยพัวพันกับมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชน 32 แห่งทั่วประเทศ ทำให้รัฐสูญเงินไปกว่า 4,000 ล้านบาทนะครับ นายธาริศ เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยถึงการพบทุจริตในโครงการกู้ยืมเงินกองทุน 2 กองทุนครับได้แก่กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ผูกกับรายได้ในอนาคตหรือกรอ.และกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เกิดขึ้นเมื่อปี 2549 ถึง 2550 โดยมหาวิทยาลัยวิทยาลัยของรัฐและเอกชนจำนวน 32 แห่งทั่วประเทศมีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำการทุจริตวงเงินกว่า 4,000 ล้านบาท เบื้องต้นพบพฤติกรรมการทุจริตจากทางมหาวิทยาลัยที่จัดให้เจ้าหน้าที่ออกไปชักชวนให้นักเรียนมาสมัครเรียนต่อในมหาวิทยาลัยจากนั้นจะให้ผู้สมัครทำคำร้องขอกู้ยืมเงินตามระเบียบปกติของทางราชการ ปรากฏว่านักศึกษาบางคนกู้ยืมแล้วแต่ไม่ได้เรียนต่อหรือหลายรายเลิกเรียนกลางคันแต่ว่าทางมหาวิทยาลัยยังคงนำชื่อของนักศึกษาที่ไม่ได้เรียนไปขออนุมัติใช้เงินกองทุนอย่างต่อเนื่องกระทั่งถึงกำหนดชำระหนี้จึงมีหนังสือทวงถามจากทางธนาคาร นักศึกษาเหล่านี้จึงปฏิเสธการชำระเนื่องจากไม่ได้เป็นผู้ใช้เงินจำนวนดังกล่าวขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐระดับใดเข้าไปมีส่วนได้เสียกับขบวนการทุจริตเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาบ้าง
สองกองทุนเนี่ยเป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุน การให้ นักศึกษาในระดับปริญญาตรีได้ศึกษาอย่างที่เราทราบนะครับ ทาง DSI ได้รับการร้องเรียนว่ามีการทุจริต ในปี 4950 2 ปีเนี่ย จากวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเนี่ยถึง 32 แห่ง ใน 32 แห่งเนี่ยขณะนี้เราตรวจพบบางแห่งแล้วซึ่งจะยังไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเราพบว่ามีการกระทำการทุจริตจริงนะครับ
สำหรับยอดเงินที่นักศึกษาแต่ละรายถูกนำไปอ้างอิงเพื่อกู้ยืมเงินจะอยู่ที่รายละ 80,000 ถึง 120,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ยังอยู่ที่เรื่องของการทุจริตนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแถลงยืนยันประเทศไทยถูกขึ้นบัญชีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและเฝ้าระวังต่อการฟอกเงินเท่านั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นติดบัญชีดำ ของ FATF นะครับ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน แถลงหลังจากที่คณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินมาตรการทางการเงินเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือ FATF กำหนดให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 15 ประเทศที่มีข้อบกพร่องเชิงยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและต่อต้านการสนับสนุนการเงินกับการก่อการร้ายโดยยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้ถูกขึ้นบัญชีดำตามที่หลายฝ่ายเข้าใจนะครับแต่ว่าเป็นเพียงประเทศเสี่ยงและอยู่ในข่ายเฝ้าระวังเท่านั้นส่วนเหตุผลที่ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในประเทศกลุ่มเสี่ยงก็เนื่องจากไม่มีกฎหมายที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลในเรื่องการกำหนดความผิดมูลฐานขาดหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้าที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำผิดตามความผิดมูลฐานหรือไม่สามารถป้องกันผู้ก่อการร้ายที่จะใช้สถาบันการเงินเป็นแหล่งในการฟอกเงินได้และสุดท้ายขาดมาตรการกำหนดโทษและดำเนินคดีอย่างชัดเจน เมื่อประเทศไทยถูกขึ้นบัญชีกลุ่มเสี่ยงก็จะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกรรมระหว่างประเทศทันทีเพราะว่าจากนี้จะมีขั้นตอนและมีการตรวจสอบเอกสารเพิ่มมากขึ้นอาจจะทำให้เสียเวลาหรือเสียค่าธรรมเนียมมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเร่งผลักดันกฎหมายด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกฎหมายในการปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่กลุ่มก่อการร้ายให้มีหลักเกณฑ์สอดคล้องกับมาตรฐานสากลซึ่งภายในเดือนมิถุนายนนี้จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับกฎหมายทั้งสองฉบับ และในการประชุมวุฒิสภาก็มีมติเสียงข้างมากจากการลงคะแนนลับ 82 ต่อ 50 เสียงเห็นชอบให้พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอย่างเป็นทางการหลังจากที่ทำหน้าที่รักษาราชการแทนเลขาธิการปปง.มานานกว่า 3 ปีครับ เราพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ามีความคืบหน้าคดีที่มีแม่ไปร้องเรียนมูลนิธิปวีนาเมื่อวานนะครับที่ลูกถูกลักพาและถูกข่มขืนครับ